แทนรพสตละหนึ่งคนดีไหม
ทำอะไรครับคุณ ดังไฟทำ จีเขาจีครับ
เดี๋ยวนะเอาใหม่ทีสิ
วันนี้มาร่วมกิจกรรมเบาๆนะครับ กับพี่น้อง
ก่อนจะเอาหอยให้
สาธารณสุขก็เลย เดี๋ยวจีเขาจีกินซะหน่อยครับ
เขาจะว่าเรา บอกสูตรอะไรทำไมทะลึ่ง
ตรงนี้อยู่ในมุมทำอาหารนะครับ
ถ้าไม่ทะลึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้ย ติดบ่น้อยไลฟ์สด YouTube เลยเนี่ยนี่
สูตรไหน
โอ้ยถ้าอายทีเดียวเลย
สูตรตำแยหรือสูตรหรือสูตรของแต้
โอ้ย
ได้รับมอบหมายแล้วก็มาไม่ไป
โอ้ย ตายแล้วเด้ ข่อยคือสิคุยเดี๋ยวว่าเมียข่อยเฮ็ดกับข้าวเป็นหน่อยเนาะ
ขอ
เออ <laughs> เว้ยนี่
ตกเพียงแต่ว่าบ่ต้องมีน้ำตาห้องไห้เด้อ
ไม่ติดเหรอ
ขอมอบเพลง ให้พี่ ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวมากินข้าวจีนกันครับ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มุมหนึ่งของบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปทำที่บ้าน เป็นมุม ศาลาต้นไม้นะครับ
ทุกคนเคยเอาเพลงนี้เปลี่ยนชื่อว่าทุกคนเคยเนาะ
เนี่ยฮะ
แรกที่ร้องได้นะคะ
โอเคนะครับ พักผ่อนมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ฉันไม่เคยรู้วันที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉัน